คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณรัศมีแขมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สายตายาว
ใช่ค่ะ คือมองตัวเล็กๆไม่เห็น ก็เลยไปตัดแว่นค่ะ
อ่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันผิดปกติมากขึ้นไป จากตรงนั้นยังไงฮะ
ก็แว่นอันเดิมก็ใส่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะมารู้จักงานวิจัยแอปโก้เนี่ย
ครับ
ได้คุยกับลูกไว้ว่าเอ๊ะเหมือนแว่นอันเก่ามันมองแล้วมันไม่ชัด ก็คิดว่าจะไปตัดแว่นอันใหม่
อืม คือเลนส์เนี่ยมันไม่เสื่อมหรอกแต่เราเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า10 ปีแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็
ค่ะ
จะไปตัดแว่นใหม่
ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็พอดีเพื่อน <chuckles> เพื่อน พามารู้จักงานวิจัยแอปโก้
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เมื่อวันที่2 ตุลาก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ครับ ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราได้งานวิจัยชิ้นนี้ออกมา
ดี ใช่ค่ะงานวิจัยแอปโก้ค่ะ
นะครับ อืมอืมแล้วยังไงครับได้ทดลอง
ก็ตั้งแต่วันที่2 ตุลา
อืม
รู้สึกว่าดีขึ้น ตาใสขึ้นแล้วก็เอ๊ะทำไมมองตัวเล็กๆเห็น
อืม
พอด
ใส่แว่นด้วยป่ะฮะใส่แว่นอันเดิมป่ะฮะ
ี ไม่ อันเดิมค่ะ
อ่าอันเดิมยังใส่อยู่
คือเมื่อก่อน จะติดแว่นคือไปไหนต้องมองกระเป๋าก่อนว่ามีแว่นไหมเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกไม่มีแว่นมันก็จะ
อ่า ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะมันน่ารำคาญ
อื ม คือมันเป็นเหมือนเป็นอุปกรณ์ประจำตัว
คือต้องพกแว่นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆอะนะฮะเออ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะต้องมีแว่นตาอีกนะอ่ะเสร็จแล้วก็ได้ลองทดสอบดู
ใช่ค่ะ ก็
เรื่อง เกี่ยวกับสายตาเกี่ยวกับดวงตาแล้ว
ค่ะ
รู้สึกใสขึ้นตาใสขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นกี่วันถึงรู้สึกว่าเห็นผลความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
12 วันค่ะ
อืมเร็วนะฮะถือว่าเร็วมากเออ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้พกแว่นละ
ฮะ
แล้วก็มาดูก็ยังตอนแรกก็งงๆนะคะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงเร็วขนาดนั้นแล้วก็มาดูที่บอร์ดก็อ่านได้ก็ไม่พกแว่นแล้วตอนนี้
อ๋อ
ก็คือชีวิตดีขึ้น
คือพูดง่ายๆว่า
คือมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ไม่ต้องใส่แว่นก็สามารถดำเนินชีวิตได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อ๋อ
เราสบายขึ้นชีวิตดีขึ้นคือไม่วิตกกังวลว่าแว่นอยู่ไหนต้องพกแว่น
ครับ อืม ไม่สงสัยเหรออาจารย์พิเชษฐ์เอาอะไรให้กินเนี่ย
ตอนแรกสงสัยค่ะ
เออ
แต่พอเป็นผลอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้เราเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มขึ้นจากอาจารย์ดร.พิเชษฐ์
อื มอืม พอเข้าใจหลักการมันก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม
ที่มีการบรรยาย ค่ะ ใช่ค่ะก็เข้าใจ
นะครับ ก็จะได้ประจักษ์แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะทุกวันนี้ก็เนื่อง
แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
โอ้ดีมากมีปัญหาเรื่องต้อกระจก
ค่ะคือปกติเนี่ย
เมื่อไห ร่ฮะ
พี่จะต้องไปหาหมอเป็นประจำเพราะเนื่องจากมีโรคเบาหวานความดัน
มีทั้งเบาหวานมีความดัน
แล้ว ค่ะแล้วก็มีอาการตาผ้ามัวมาประมาณ3-4
อ่าฮะ
เดือนแล้ว แล้วก็ไปเวลาไปรับครั้งหลังสุดนี้ไปรับยามันเป็นมากจนกระทั่งต้องบอกคุณหมอประจำที่รักษาเบาหวานความดันอยู่
ครับ อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะส่งขึ้นไปห้องตานะไปตรวจดูซิเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่ารู้สึกว่ามันรำคาญมาก
ไม่ดีขึ้น
เพราะว่ามันหยอดน้ำตาเทียมแล้วผ้ามัวยิ่งขึ้น
อืม
แล้วเหลือบตาลงต่ำแล้วหนังตาหนักๆทำให้เรารู้สึกรำคาญมาก
ครับ
ก็เวลาดูทีวีนี่ก็ยิ่งชัดไม่มากพอแล้วหลับปิดตาข้างขวาแล้ว
อืม
ก็ข้างซ้ายนี่เหมือนเกือบจะเห็นภาพไม่ได้เลย
อุ้ย
อ่านหนังสือจากทีวีไม่ได้ท่านตรวจปุ๊บเดียวอะเธอเป็นตาต้อกระจกแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นลอกได้ต้องรออีกสักระยะเดี๋ยวกระทบตาดำนะ
อืม อืม
มันมาเช็คบ่อยๆแล้วคุณหมอลอกได้เมื่อไหร่จะนัดให้มาลอกออก
คือคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาคือต้องลอก
ต้องลอกออกอย่างเดียว
ต้อออก
ลอกต้อออกค่ะ
แล้วก็จะดีขึ้น
แล้วก็จะดีขึ้นจะอาการผ้ามัวหรือหนักหนังตาหนักๆนี้จะหายไปต้องลอกตาต้อออกอย่างเดียว
หลังจากนั้นคุณหมอให้ยาหรือว่า
คุณหมอให้ยามาหยอดเป็นยานำเข้าซึ่งคุณหมอบอกว่ายาตัวนี้มันแพ้ได้คุณเอาไปหลอดเดียวก่อนแล้วถ้าเผื่อหมดแล้วมา
<laughs>
ใหม่หมดแล้วค่อยมาใหม่
ใช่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 
ก็กำลังจะไปเอาหลอดที่สองก็พอดีเมื่อวันที่7 ตุลามีคนแนะนำมาให้รู้จักกับงานวิจัยของแอปโกค่ะเริ่มใช้คืนนั้นเลยวันนั้นคืนนั้นกลับไปงดงานประจำงาน
ครับ
ทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ยาที่คุณหมอให้หยอดก็ไม่หยอด
อืมๆ
เพราะเราอยากจะพิสูจน์ตัวงานวิจัยแอปโก้ด้วยอะค่ะ
โอ้โฮ
เพราะถ้าหากเราหายนี่ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เราจะแนะนำจนกระทั่ง5วันผ่านไปสิ่งแรกที่พบได้คือ
เออ ครับ
เยื่อตาเรามันบังตาเราอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อที่เรา
มันมากแล้วค่ะมากจนเหมือนกับเรามองเป็นใยสำลีละ
เหมือนเป็นเยื่ออะไรที่มันบังอยู่
มันไม่ใช่เป็นหมอกจางๆนะคะแต่มันเป็นใยสำลี
อ๋อ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันจางลงอะค่ะเราก็ทานต่อไปจนเข้าสองสัปดาห์นะคะ 2สัปดาห์รู้สึกว่าไอ้ใยสำลีที่มันบังหนาๆอยู่นั้นมันจางลงมากเลยเกื
อืม อืม
อบครึ่งเลยค่ะ พอผ่านไปได้ประมาณ1เดือนเศษ ไอ้ใยสำลีนั้นน่ะแทบจะหมดไป 90% เลยเหลือแต่ฝ้าจางๆนิดๆแล้วอาการที่เราเหลือบตามองต่ำแล้วหนักๆอย่างเงี้ยอาการนั้นหายไปเลย
โอ้ หนักๆรู้สึกเห็นถึงความแตกต่าง
รู้สึกเลยว่าเราเห็นทีวีภาพคมชัดขึ้นพี่เนี่ย ทานงานวิจัยของแอปโก้เนี่ย
ครับ
ยังไม่ทันหมดขวดเลยนะคะ
อืม
แล้วอาการของพี่เนี่ยดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยพี่คาดไม่ถึงจริงนะฮะ
ครับครับ
มันเป็นอะไรที่แบบคาดไม่ถึงอะ
อ๋อวิเศษอืม
แล้วเรา ก็ไม่คิดว่า ตัวนี้ไม่ใช่ยาที่เขาเขียนว่ารักษา
อืม
แต่ว่ามันทำให้อาการของเราเนี่ยดีขึ้นและพี่ต้องยอมรับว่างานวิจัยของแอปโก้นี่
นะฮะ
ดูแลได้อย่างรวดเร็วที่เราคาดไม่ถึง
ใช้สายตาเยอะ เมื่อก่อนนี่จะทำงานพวกงานฝีมือขายอะค่ะ
อืม
พวก
ใช้การประดิษฐ์ประดอย
รอยใช่ค่ะ ใช้สายตาแล้วก็จะชอบทำงานตอนกลางคืน
อา
เพราะทำตอนกลางคืนนี่จะได้งานเยอะกว่าตอนกลางวันค่ะ
ทำไมต้องทำกลางคืนนะครับ
เพราะตอนกลางคืนมันจะสบายมันจะเงียบจะมีสมาธิมากกว่าใช่ค่ะ
เงียบ แต่มันมืดนะครับ
มันมืดเพราะฉะนั้นจึงทำให้สายตาเสียเร็ว
อ๋อ
คือมันจะปวดตาง่าย จะพร่าตาง่ายก็การมองก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเบลอเร็ว
อืม
คือมองไปประมาณสัก30 นาที 45 นาทีนี่ก็จะเบลอพอเริ่มเบลอเราก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จะไม่ใส่แว่นจะใช้การโดยการขยับมือออกไปอะค่ะ
อ๋อคือระยะใกล้เนี่ยไม่ชัด
ค่ะ ไม่ชัดแล้วเราก็ขยับ
ต้องค่อยๆยื่นไปเรื่อย
ค่อยๆยื่นยื่นยื่นจนสุดแขนมองไม่เห็นถึงไปตัดแว่น
ๆครับ
ดูในการหนึ่งเขาบอกถ้ามันมีวุ้น มีอะไรที่อยู่ในตาเป็น เหมือนเป็นหยากไย่หรือเป็นจุดอะไรในตาเนี่ยอาจจะเป็นโรควุ้นตาเสื่อม
อืมๆ ซึ่งก็เป็นด้วยเรา
ซึ่งก็เป็นค่ะ
ทั้งสายตายาวแล้วก็มองแล้วเหมือนมี
แล้วก็วุ้น มีหยากไย่มีอะไร
เยื่อหยากไย่
ค่ะ มีลูกน้ำลอยในตาไปมาไปมา
เป็นสองข้างหรือข้างเดียวครับ
สองข้างเลยค่ะ
เยอะไหมครับ
ตอนที่ไปหาหมอนั่นคือเรามองไปนี่มันจะมีประมาณ20-30นะคะ มันจะหนาๆเป็น ลอยไปลอยมาเป็นจุดๆ 20-30 เส้นนะคะ
อื มๆๆอืมๆๆก็มองตอนไหนก็เห็นตลอด
ก็เห็นค่ะเห็นค่ะ แล้วมันจะรำคาญ โดยการมองก็คือมันจะไม่ชัด มันจะเหมือนมีอะไรไปจุดตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไปเขี่ยอะไรก็ไม่ออกล้างตาก็ไม่ออกไม่หายอย่างเงี้ยค่ะรำคาญสร้างความรำคาญให้
อ่าฮะ รำคาญ คือไหนจะต้องใส่แว่นเพราะว่าสายตายาวขึ้น
ค่ะ
แล้วไหนจะต้องมีอะไรมาบดบังทำให้มองแล้วมันไม่ใสไม่สวยเหมือนสมัยก่อนที่เรามองนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มรู้สึกเลยไหมว่าดวงตานี่สำคัญ
เริ่มรู้สึกมากเลยค่ะไปหาหมอหมอก็บอกถ้าเป็นแล้วไม่มีทางหายค่ะนอกจากหยอดตาเทียมแล้วก็คือมันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ใช่ค่ะอยากลองเรื่องวุ้นค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเป็นวุ้นหนักเพราะว่ามันเริ่มหนาขึ้นค่ะทดลองไปประมาณสัก5 วัน
อืม
ความแจ่มใสความใสของตาเราอ่ะจะชัดขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ แพ้แสง
ก็เป็นอาการที่เกิดจากวุ้นในตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
อืม
แพ้แสงประเภทที่แบบเดินไปแล้วเหมือนมีดาวมีอะไรมายิบยับยิบยับยิบยับอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ครับ
ทานวิจัยผลงานวิจัยแอปโก้ไปเนี่ยความจางของ วุ้น จะจางลง
อืมไอ้หยักใยนั้น
จะจางลงค่ะ
อ๋อ
จากที่เคยมี20-30นี่ก็จะลดลง
บางลง
บางลง
เอ
แล้วก็การแพ้แสงก็จะลดลงก็คือ
อ สู้แสงได้มากขึ้น
ใช่ค่ะจะเราดูจากที่ว่าเราเดินไปแล้วเราหลับตาบ่อยตอนนี้ไม่ค่อยหลับตาแล้ว
ครับ อืมอือฮึ
ก็คือ
แล้วสายตายาวล่ะ
สายตายาวดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ช่วยไหม ดีขึ้นนะฮะ
จากที่เราจะต้องไปเปลี่ยนแว่นเพราะใส่แว่นแล้วยังต้องแบบสุดแขนแต่ตอนนี้ไม่ถึงขั้นนั้นแล้วค่ะตอนนี้
ยังไม่พอนะฮะ เออ
ลดกลับมาแบบ
ระยะปกติแล้ว
ระยะปกติแล้วก็คือถ้าตัวใหญ่ขึ้นไม่ต้องใช้แว่นแล้วตอนนี้
อืมอืม
ขนาดตัวขนาดนี้ก็มองเห็นเป็นตัวอักษรแต่ว่าไม่แจ่ม
ครับ
แต่ยังเป็นเห็นตัวอักษรยังอ่านได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ
ก็ยังดีนะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าทานต่อเนื่องไปก็อาจจะช่วยทำให้อาการเนี้ยกลับมา
ค่ะ อาจจะไม่ต้องใส่แว่นเลยก็ได้ค่ะ
นะ
นะ
คุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะ ใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการ
ใช่ทำงานมอง
มอง
เพราะว่าด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ย เราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็ทำงานตั้งแต่เช้า9 โมงยัน3 ทุ่มเกือบทุกวันนะคะ
โอ้โห9 โมงถึง3 ทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
กลัวตกงานไหมฮะ
กลัวค่ะ <laughs> ค่ะ
กลัวตกงานก็เลยไม่กล้านะฮะ แต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะ
ใช่
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีในการวุ้นในตาเสื่อม
ก็ วุ้นตาเสื่อมใช่ค่ะ
แล้วท่านให้การรักษายังไงฮะ
ก็ ตอนไปหาเนี่ยไปหาถึง2 ครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ำตาหยอดยาขยายม่านตาค่ะเพื่อตรวจดู
อืม
พอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมแต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะ เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยักใยนิดนึง
อือฮึ
ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีก2 อาทิตย์ ตัวหยักใยมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มี ให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของ
โอ้
จอประสาทตาเสื่อม
อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มีใช่ค่ะ
<laughs> จะทำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วย พอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะ ตอนนี้ก็มี เพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็ เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไป 5 วันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่ มันก็หายไป 50% เลยอะค่ะ
5วันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
5วันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ 50%
ใช่ค่ะ
มันดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
ไม่ตกใจอะค่ะ เพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโก้อะค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
จาก5วันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลมันหายไปเลย 15 วันนะคะ ก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลย ถ้าเราไม่
อืม
แล้วตัวหยักใยก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเดิม
ทำงานตามปกติเช้าถึง3
ค่ะ
ทุ่มเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แต่สายตานี่กลับมา
คือตัวใช่แจ่มใสขึ้นค่ะ
แจ่มใสขึ้น
ที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้
ครับ
อาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะ
มั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ ข้างเคียงจากยาตัวอื่น
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะฮะ
ค่ะใช่
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7% เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ